สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hok ค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับเหตุการณ์ภัยธรรมชาติสุดระทึกใจจากรอบโลก ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ขออนุญาตแจ้งข้อมูลของช่องเล็กน้อยค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมา ช่อง Hok ได้ต้อนรับผู้ติดตามใหม่ราว 80 ท่าน หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบถึงสถานการณ์ของช่อง ที่ตอนนี้ทุกท่านสามารถรับชมช่องของเราได้แบบพรีเมียม ไร้โฆษณามากวนใจ ด้วยเนื้อหาที่ไม่เป็นไปตามนโยบายการสร้างรายได้ของแพลตฟอร์ม ดังนั้นแม้แต่ละคลิปจะได้ยอดวิวมากมายขนาดไหน แต่หากไม่มีใครโอนให้เลย รายได้ของช่องก็จะเป็น0 บาทค่ะ หากท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่อง Hok สามารถร่วมสนับสนุนผ่านการสแกน QR Code หรือผ่านเลขบัญชีที่แสดงอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ ทุกๆการสนับสนุนจากท่านไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าใด คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ต่อช่องอย่างยิ่งค่ะ วันที่ 25 กันยายน พศ 2568 เกิดเหตุน้ำท่วมรุนแรงที่เมืองฮัตตู ในรัฐมหาราษฏระของประเทศอินเดีย พายุฝนถล่มหนัก จนแม่น้ำเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมเมือง บ้านเมืองจมน้ำมิดหลังคา เมืองกลายเป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่ สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนอย่างหนัก ต่อมาวันที่ 27 กันยายน พศ 2568 เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันรุนแรงที่เขตชาดากัดในกรุงไฮเดอราบัดของอินเดีย กระแสน้ำหลากทะลักเข้าท่วมที่อยู่อาศัยอย่างรุนแรง ด้านสหรัฐอเมริกา ในคืนวันที่ 26 กันยายน พศ 2568 เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรง ได้พัดผ่านหลายพื้นที่ของรัฐแอริโซนา ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายเมือง พายุที่รุนแรงได้นำมาซึ่งฝนตกหนักฟ้าผ่า และทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างมากท่าอากาศยานนานาชาติฟีนิกซ์สกายฮาร์เบอร์มีปริมาณน้ำฝนเกือบ 2 นิ้ว ซึ่งมากกว่าปริมาณน้ำฝนสะสมตลอดฤดูมรสุมของปี เป็นเหตุให้เที่ยวบินล่าช้า และถูกยกเลิกไปหลายร้อยเที่ยวบิน ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูง จนกลายสภาพเป็นแม่น้ำที่เชี่ยวกราก รถยนต์หลายคันต้องติดค้าง และได้รับความเสียหาย
Sige, kaya na nimo. Sige, kamot.
วันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2568 ชาวเม็กซิโกประสบกับน้ำท่วมรุนแรงในเมืองคูลิแคน เมืองหลวงของรัฐซีนาโลอา ถนนกลายเป็นทะเลในทันที รถยนต์หลายคันถูกน้ำพัด บางคันก็มีคนติดอยู่ในรถด้วยค่ะ สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรง
Pero pues no podemos pasar, yo creo.
Los pobres por la Bravo. Y guacha el carro ese, guacha. A la madre. Wow, güey. Ande, güey. Ande, güey. Mira tu madre.
Ahí viene para acá, aguas, aguas, aguas. Nos estamos inundando.
วันเดียวกันเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ในเมืองซันโตโดมิงโก เมืองหลวงของสาธารณรัฐโดมินิกันจนน้ำท่วมสูง ประชาชนเดือดร้อนไปอีกเมืองแล้วค่ะ
Entonces no se nos haya puesto. Te mando algo por ahí, los bomberos mejor se
Mira. Míralo, míralo. Mira, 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 mira. No, pero
Ese muchachito, ¿tú lo estás grabando?
buscando que se lo... Sí, buscando que se lo...
ขณะที่หลายเมืองของประเทศฟิลิปปินส์ประสบฝนตกหนักจนน้ำท่วมรุนแรงจากอิทธิฤทธิ์ของพายุโซนร้อนบัวลอย มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 10 ราย ประชาชนกว่า 430,000 คนต้องอพยพ ขอบพระคุณสำหรับทุกการรับชมค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณกรุณาและคุณเกตแก้วเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้เมตตาให้กำลังใจช่องอย่างยอดเยี่ยม ขอให้ท่านผู้อุปการะคุณได้คืนกลับไปเป็นหมื่นๆเท่าค่ะ ตลอดจนขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่ว่าคำพูดใดก็ไม่สามารถอธิบายความซาบซึ้งใจที่เรามีต่อทุกท่านได้อย่างครบถ้วน ขอขอบพระคุณจากใจจริงสำหรับทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม และทุกการสนับสนุนที่มอบให้ช่องมาโดยตลอด ท่านผู้ชมคือพลังขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ช่อง Hok ไปต่อได้ ขอให้ความปรารถนาดีและน้ำใจที่ทุกท่านได้มอบให้ ย้อนกลับไปเป็นความสุข ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และความปลอดภัยในทุกย่างก้าวของชีวิต หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะอยู่เคียงข้างกันเช่นนี้ตลอดไปค่ะ และที่สำคัญ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ